มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนทีนี้ครับ สำหรับประเด็นร้อนในเช้าของวันอังคารที่ 11 นะฮะ 11 สิงหาคม วันนี้ผมขอเริ่มต้น อาจจะไม่ใช่ว่าเป็นเชิงประเด็นร้อนเลยทีเดียวครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่ผมอยากจะชื่นชมกับเรื่องราวของชาวนาที่มีปัญหาแล้วก็ไม่โยนปัญหาเป็นภาระของคนอื่นแต่พยายามที่จะแก้ปัญหาด้วยตนเองแล้วก็เรียนรู้ด้วยตนเองซึ่งหลายคนนี่หายากนะครับหายากส่วนใหญ่พอมีปัญหามาก็จะร้องแร่แหกกระเชอแล้วก็เรียกร้องให้คนอื่นเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็บางทีก็ดุด่านะว่ากล่าวว่าหน่วยงานไม่ดูแลนะครับแต่ว่าคนนี้ไม่ครับมีปัญหามาก็ก้มหน้าก้มตาแก้ปัญหาด้วยปัญญาของตนเองครับเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมครับกับชาวนาคนนี้ครับ แต่ว่าเสียดายไม่ได้อยู่ที่ทางด้านภาคอีสานเรานะฮะเราไปดูชาวนาที่เข้ามาแก้ปัญหานี้แล้วก็ทางด้านไทยรัฐแล้วก็รวมทั้งในส่วนของ เป็นคนอีสานด้วยนะครับเป็นคนอีสานด้วยแม่ดูหน้าตานึกว่าเป็นคนภาคเหนือนะฮะเป็นคนอีสานด้วยนะครับ ลุงต้อยครับชาวนาผู้ไม่ยอมแพ้ภัยแล้งที่ตำบลเชียงเครือจังหวัดสกลนครครับ สร้างฝายกั้นน้ำคนเดียวนานถึง2ปีนำของเก่าวัสดุที่เหลือใช้มาร่วมกับซี่ล้อรถจักรยานยนต์เก่าๆนะครับมาทำเป็นกังหันครับเพื่อดึงน้ำออกจากลำห้วยเข้านาโดยไม่ใช้ไฟฟ้าครับ แม่สุดยอดจริงๆครับ นี่คือคนที่มีปัญญานะฮะคนที่มีปัญญา ก็จะเรียนรู้ว่าจะต้องใช้ปัญญาอย่างไรนะครับในการแก้ปัญหาครับเราไปดูกันนะครับ เมื่อวานนี้ครับทางด้านนายชัยสุริรมครับนะฮะเมื่อวานนี้วันที่10สิงหาคมนายชัยสุริรมนายกเทศมนตรีตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับได้พาผู้สื่อข่าวนี้ไปชมที่นาของนายขวัญใจอุปพงศ์หรือว่าลุงต้อยนะฮะ อังเคิลต้อยครับผมอายุ56ปี แหมน่าจะเรียกว่าพี่มากกว่านะอายุเพียงแค่56ปีเองครับน่าจะเรียกว่าพี่ต้อยมากกว่าแต่ว่าไม่ใช่ว่าต้อยหมวกแดงครับเป็นต้อยหมวกสีคราม อยู่ที่บ้านป่าหวานครับหมู่7ตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับโดยที่นาของพี่ต้อยครับไม่มีปัญหาเรื่องน้ำครับเพราะพี่ต้อยนี่เป็นคนขยันนะครับ ไม่ใช่ว่าขยันซื้อหวยไม่ใช่นะครับเป็นชาวนาที่เรียกว่าเป็นคนสู้ชีวิตนะครับ หัวใจไม่เคยยอมแพ้ครับนะฮะ พี่ต้อยบอกว่าปัญหาเรื่องราวของการขาดแคลนน้ำทำเกษตรที่เจอนี่ เป็นหนึ่งในปัญหาของชาวนาส่วนใหญ่ก็คือน้ำหากปีไหนน้ำมากก็ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วครับแต่ปีไหนอากาศแปรปรวนฝนน้อยก็มักจะประสบปัญหาไม่สามารถไถหว่านปักดำได้ ตนเห็นว่าติด กับที่ของตนนี้ก็มีต้นทุนคือลำห้วยลากครับนะฮะ ข้างๆที่นาของพี่ต้อยเขานี่ครับมีลำห้วยลาก มีความยาวนี่ยาวเลยนะ10 กิโลเมตรครับก่อนที่จะไหลลงสู่หนองหานในหน้าแล้งน้ำก็จะไหลลงหนองหานจนหมดครับตนจึงคิดว่าน่าจะมีการสร้างฝายกั้นน้ำขึ้นมาโดยเก็บหินลูกรังที่อยู่ในนานี่วันละ 10-20 ก้อนครับมาทำเป็นกั้นลำห้วยเอาไว้ใช้เวลาในการกั้นอยู่2 ปีเต็มครับ จึงเป็นฝายน้ำล้นเก็บกักน้ำสูงได้ประมาณ180 เซนถ้าเผื่อจะใช้ระบบไฟฟ้าหรือว่าน้ำมันมาสูบน้ำมันก็จะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นคุณนพร ผมเองจะอาจจะไม่ได้เรียนเศรษฐศาสตร์มาเหมือนคุณนพรนะแต่ว่าการที่เราจะคิดหาประสิทธิภาพและประสิทธิผลนี่ผมเข้าใจประสิทธิผลนี่คือบรรลุตามเป้าหมายประสิทธิภาพคือต้นทุนต้องต่ำครับ ตนเองก็เคยทำงานเป็นช่างจึงนำประสบการณ์นี้มาใช้ครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพกันนะครับมาใช้เขาทำยังไงฮะพี่ต้อยนี่ครับนี่พี่ต้อยครับเขาทำอย่างนี้ครับ ก็คือเอา มีการดัดแปลงอุปกรณ์นะฮะที่ ของมาจากเจ้าของเดิม แล้วก็ใช้หลักการของธรรมชาติก็คือเอาแรงดันจากการไหลของน้ำนี่ครับมาขับเคลื่อนเป็นกังหันที่ผลิตจากวัสดุเหลือใช้จากท่อ PVC มาประกอบกับวงล้อเก่าจักรยานครับแล้วก็คล้องสายพานไปยังเครื่องปั๊มน้ำที่เหลือใช้ครับ นำไปประกอบติดตั้งในฝายของลำห้วยจากนั้นก็ปล่อยให้ระบบทำงานหมุนเวียนไปเรื่อยๆครับโดยระบบของการปั๊มระบบปั๊มก็จะทำงานและก็มีการชักสูบน้ำจากลำห้วยขึ้นมาได้สูงถึงประมาณถึง 3-4 เมตรครับก่อนที่จะมีบ่อพักและก็ปล่อยให้น้ำไหลเข้าไปสู่ที่นาเรื่อยๆโดยไม่ต้องมีต้นทุนค่าไฟฟ้าหรือน้ำมันแต่ประการใดเพียงแค่ใช้ปัญญาครับ ใช้ปัญญาก็แก้ปัญหาได้นะครับ คือไม่ใช่ว่าใช้เงินตราแต่ว่าใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาครับนี่ฮะ เป็นการลดต้นทุนนะฮะเป็นการลดต้นทุน น้ำก็จะไหลเข้าที่นาจนเพียงพอต่อการทำนาและก็ยังสามารถที่จะแบ่งให้กับที่นาของเพื่อนบ้านได้อีกต่างหากด้วยนอกจากจะช่วยเหลือตัวเองได้และยังมีการ เป็นที่พึ่งพาของเพื่อนบ้านได้อีกต่างหากครับและก็เมื่อไหร่ที่ฝนทิ้งช่วงก็สามารถที่จะนำกังหันนี่ครับไปประกอบเป็นสูบน้ำเข้านาครับหล่อเลี้ยงต้นข้าวไม่ให้ยืนต้นตายครับ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้คุณนพร ผมก็เหมือนคุณนพรนะคือเผยแพร่ไม่มีการสงวนลิขสิทธิ์นำไปประดิษฐ์ได้เองครับ ไม่มีการจดสิทธิบัตรแต่ประการใดนะครับ คนไหนอยากมาติดต่ออยากจะให้ขอคำแนะนำมาเลยนะครับช่วยเต็มที่นะครับ ไม่มีการจดสิทธิบัตรไม่มีการจดลิขสิทธิ์ครับช่วยเหลือกันนะครับคนเราต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันเป็นสังคมแชร์ริ่งครับ นี่ก็นับว่าเป็นแนวความคิดดีๆของเกษตรกรนะครับที่รู้จักดัดแปลงจากวัสดุที่มีอยู่ครับจนสามารถลดต้นทุนได้เป็นอย่างดีประกอบกับผลพลอยได้จากทางนายกเทศมนตรีเทศบาลเชียงเครือก็มีการทำระบบน้ำใต้ดินไว้ครอบคลุมในพื้นที่ครับจนมีน้ำเพียงพอต่อการทำเกษตรให้กับชาวบ้านอีกต่างหากด้วยครับ และก็ตัวระบบทำน้ำใต้ดินนี่ครับเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับมีการแพร่อย่างมากมายนะครับไปทั่วประเทศแต่ใครจะรู้ว่า โครงการนำร่องทั้งหมดนี้ครับเกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีเราครับ อยู่ที่อำเภอบุญทริกน้ำยืนนี่ครับเป็นแหล่งศึกษาดูงานเลยนะครับ แต่ก่อนนี้แหมผมจู่ๆชื่อท่านหายไปเลยนะฮะ อาจารย์อะไรนะประพันธ์ดอกไม้อะไรสักอย่างหนึ่งนี่นะครับนะฮะท่านเองก็เป็นคนที่ได้รับความรู้นี่มาจากพระรูปหนึ่งนะครับจากทางด้านจังหวัด บึงกาฬนะครับซึ่งเอาความรู้นี้มาจากต่างประเทศนะครับเรื่องของระบบ ground water นะครับ เป็นธนาคารน้ำใต้ดินและก็สามารถที่จะผลักดันเป็นโครงการนำร่องเกิดขึ้นผมเองก็ได้รับเชิญจากท่านนี่ครับไปดูพื้นที่นะฮะอยู่ที่บุญทริกน้ำยืนนี่ครับพาไปดูครับว่าระบบน้ำใต้ดินสามารถทำได้อย่างไรนอกจากจะแก้ปัญหาภัยแล้งแล้วยังสามารถจะแก้ปัญหาน้ำท่วมได้ด้วยครับนะฮะอย่างเช่นในอบต.น้ำท่วมทุกปีนะครับพอมีระบบของน้ำใต้ดินนะครับปรากฏว่าตัวระบบน้ำใต้ดินนี้สามารถดูดน้ำที่เคยท่วมนะครับหายไปนะครับแทนที่จะขัง2วัน3วันครับเพียงแค่ชั่วโมง2ชั่วโมงนี้ก็คือน้ำหายเกลี้ยงเลยครับ นี่และก็หน้าแล้งนะครับยังสามารถที่จะสูบน้ำขึ้นมาใช้ได้ครับ ซึ่งผมเองก็สอบถามชาวบ้านแล้วชาวบ้านบอกแม่นอีหลีคุณพรดีอีหลีว่าซั่นนี่เพิ่นพาเฮ็ดโอ้ยต้องขอบคุณนายกอบต.เพิ่นพาเฮ็ดดีหลายว่าซั่นแต่ก่อนนี้น้ำท่วมขังได้ว่าซั่นเดี๋ยวนี้สบายน้ำบ่ท่วมขังแต่ก่อนนี่เบิ่งห้อยน้ำที่นั่นมันสูงขนาดใดแต่ก่อนนี่ครับเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วตั้งแต่มีระบบน้ำธนาคารน้ำใต้ดินมานี่หน้าแล้งมันก็บ่ขาดแคลนน้ำโอ้ยดีหลายว่าซั่น นี่เป็นความคิดของทางด้านชุมชนนะครับแก้ปัญหาอย่างนี้ครับตอนนี้ก็ปรากฏว่าเป็นที่แพร่ระบาดไปทั่วเลยเพราะว่า อธิบดีของทางด้านท้องถิ่นนะครับกรมท้องถิ่นนะครับได้มีการนำแนวความคิดธนาคารใต้ดินนี้ไปเผยแพร่ไปทั่วประเทศครับนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมแต่ว่าขณะเดียวกันจังหวัดเองก็ยังไม่ผลักดันให้ตัวนี้เป็นนโยบายที่ชัดเจนนะครับแม้แต่กรมชลประทานเองก็น่าจะเข้าไปศึกษาเรื่องนี้ครับ เราไปที่ทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการอย่างเป็นทางการนะครับ ก็เริ่มต้นจากทางด้านอุบลสวิตถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปอุบลสวิต1997ถนนคลังอาวุธครับซึ่งเขาเองก็มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า OR ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านนะครับมีลิฟต์ยกรถกว่า11ลิฟต์ทีมงานช่าง 20-30 คนมีการพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่องเครื่องมือครบครันทันสมัยและก็รวมทั้งนะครับความพร้อมนี้เทียบเท่ากับศูนย์บริการแต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง 30% ครับท่านสามารถแวะเวียนไปนอกจากนั้นเขามีการรับอัปเกรดรถของคุณนะครับเป็นการเพิ่มสมรรถนะความปลอดภัยและก็ ให้แก่รถของคุณด้วยอุปกรณ์และก็อะไหล่ระดับชั้นนำของโลกครับท่านสามารถที่จะเลือกได้ครับตรงไปเลยนะครับอุบลสวิต ให้บริการ7วันเต็มไม่เว้นวันหยุดราชการถนนคลังอาวุธทางไปโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการครับ ส่วนอุบลการแว่นผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจนะครับอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีผมเองก็เป็นลูกค้าของอุบลการแว่นตั้งแต่อยู่ชั้นมศ.4 ครับจนถึงปัจจุบันนี้ครับ กว่ากี่ปีมาแล้วครับเป็น30ปีมาแล้วครับที่ใช้บริการของอุบลการแว่นด้วยความมั่นใจครับ ทางด้านกรมทางหลวงก็ฝากข่าวมานะครับนี่ก็ส่งเอกสารไปให้ผมที่บ้านนะครับเรื่องราวของการแก้ปัญหาการจราจรที่บ้านเรามีการก่อสร้างทางลอดต่างระดับ2ชั้นด้วยกัน2จุดก็คือสี่แยกดงอู่พึ่งและก็สี่แยกวนารมนะครับและก็ตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไปเขาก็จะมีการปิดถนนปิดสี่แยก วนารมครับเพื่อที่จะนะครับ ทำทางลอดทำอุโมงค์ครับ ทีนี้เขาก็มีการทำทางเบี่ยงทางเลี่ยง ถ้าเผื่อเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่นะครับให้ใช้ทางเบี่ยงท่านขับมาจากศรีเกษยโสอำนาจจะเข้าตัวเมืองนะครับก็ ใช้ทางเบี่ยงครับ ใช้ทางเบี่ยง แล้วก็ไป ยูเทิร์นนะครับก็สามารถที่จะเข้าตัวเมืองได้แต่ว่าถ้าเผื่อท่านเป็นผู้ที่ใช้รถตู้รถเก๋งรถกระบะนะครับก็ใช้ทางเลี่ยงครับเลี่ยงเข้าไปที่ทางด้านบ้าน ดำพระขามใหญ่นะครับออกไปที่หัวสนามบินได้ครับ นี่ก็เป็นการแก้ปัญหานะครับซึ่งตอนนี้เขามีการปักป้ายเป็นระยะระยะไปเพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการนะฮะในการทำงานครับและถ้าเผื่อท่านมีความไม่สะดวกนะครับก็สามารถแจ้งผมได้นะครับเพราะว่าผมเองก็เป็นกรรมการในส่วนนี้อยู่ด้วยครับในเรื่องราวของการแก้ปัญหาการจราจรจากการก่อสร้างครับไปได้เลยนะครับกับเรื่องราวของทางด้านการก่อสร้างทางลอดต่างระดับ2ชั้นซึ่งใช้เวลาประมาณ3ปีและก็ถ้าเผื่อเราก่อสร้างแล้วเสร็จจะกลายเป็นทางลอดต่างระดับที่สวยที่สุดสะดวกสบายที่สุดในอีสานบ้านเฮาครับ